เอาดอกไม้สวยๆมาฝากจ้าเพื่อนๆ นี่ สวยเนอะดอกไม้ป่า ดอกไม้ป่าสวยๆค่ะทุกคน งามงามค่ะเพื่อนๆจ๋า นู่นค่ะเพื่อนๆดอกไม้เหลืองเป็นทุ่งเลยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บผักเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ เป็นบรรยากาศ ตีนทุ่งนะคะนู่นเหลืองๆไกลๆลิบๆนั่นก็จะเป็นดอกไม้นะคะทุกคน ดอกไม้เหลืองเต็มทุ่งเลยจ้า นี่ก็บรรยากาศวันนี้เนาะ ฝนก็ตกทุกวันนะคะเพื่อนๆอ๋อนี่ค่ะ ดอกไม้เหลืองๆดอกไม้เหลืองๆที่ฟ้า ตรงนี้เขาจะมีแค่กอเดียวเนาะ แต่ว่าข้างในนะคะ เหลืองเป็นทุ่งเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยสวยสวยนะ น่าเอาไปปลูกที่บ้าน นู่นน่ะ นู่นน่ะเหลืองๆไกลๆนู่นน่ะเป็นทุ่งเลยนะคะทุกคน แถวนี้นะคะ เมื่อก่อนฟ้าก็จะมาเก็บหญ้าตั๊กแตนนะคะ เราไปดูนะคะว่าจะมีไหม โอ้ มีค่ะทุกคน นี่ ยอดงามงาม ยอดงามมากเลยนะคะหญ้าตั๊กแตน ไปค่ะทุกคนเก็บ เอาไปจิ้ม กินอร่อยนะคะ แบบนี้ เนี่ยนะคะเขาเพิ่งจะโดนฝนนะคะ กินอร่อยนะคะ ทุกคน กินเหมือนถั่วเลยนะคะ ทุกคน เหมือนถั่ว เก็บเอาแต่ยอดอ่อนๆเนาะ โอ้ยโดนฝนนะคะ ทุกคนเนี่ย พอถึงเวลาออกดอกนะคะ ทุกคนดอกเขาจะสวยสวยนะคะ เนี่ย โดนฝนนะคะ ทุกคนเนี่ย ยอดตั้งเลยค่ะ รับรองนะคะว่ากินอร่อยจิ้มส้มตำเนี่ยแซ่บสุดๆนะคะเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ย ฟ้าก็จะเก็บเอาแค่ไปพอกินนะคะ วันนี้ก็จะมีผัก3ชนิดนะคะ ที่ฟ้าจะเก็บ โซนี่ได้โอ้ยกรอบจนหักค่ะร่วงเลยค่ะทุกคนร่วงบนพื้นไม่เอาละ ไปค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็กินได้นะคะแต่ฟ้าไม่เก็บนะคะวันนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเก็บต้นไอ้ดอกอันนั้น ดอกสีขาวๆนะเอาไปชุบแป้งทอดอร่อยนะคะเพื่อนๆ นี่จ้านี่นะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนี่ ให้ทุกเพื่อนๆสังเกตนะคะที่ประเทศของแต่ละคนที่อยู่เนาะ เนี่ยนะคะเขาก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนนี่ เป็นแบบนี้นะคะกินได้นะคะเรียกหญ้าตะกแตนจ้า ไปค่ะเพื่อนๆไปต่อ โอ้ยนี่ก็จะเป็นทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้าในนี้แต่ไม่มีผักให้เก็บนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นผักติ้วนะคะผักติ้วฝรั่งเนาะ นี่ค่ะนี่ก็คือผักติ้วฝรั่งเนาะแต่อันนี้แก่แล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปหากอที่ยังไม่ค่อยแก่เนาะ นู่นค่ะดอกสีม่วงๆ เป็นดอกอะไรเพื่อนๆไปลงไปดูสิ ว่ามันคือดอกอะไรนะคะเพื่อนๆค่ะโอ้ยสวยมากเลยนู่นเป็นทุ่งเลยค่ะนู่น โอ้ฟ้ารู้แล้ว เป็นดอกนั้นเป็นดอกต้นหอมนะคะเพื่อนๆต้นหอมเล็กอะเนี่ยค่ะเนี่ย ต้นหอมเนาะนี่ ต้นหอมเล็กๆนะคะนี่โอ้ยดอกสวยๆค่ะเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมนู่นเป็นแถวเป็นแนวเลยนะจ๊ะนู่น เต็มทุ่งเลยค่ะเพื่อนๆนู่น บรรยากาศก็เป็นตาฝนตกแทนเนาะเพื่อนๆค่ะ นู่น วันนี้ก็ออกมาเดินสูดอากาศนะคะฟ้าไม่ค่อยสบายเนาะเป็นหวัด เราก็มาเดินสูดอากาศไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมีผักเจอผักแล้วก็เก็บผัก เมื่อกี้แวะเก็บตำลึงนะคะทุกคนแต่ฟ้าไม่ได้เปิดกล้องนะลืมนี่ก็เป็นผักตำลึงฝรั่งอ่อนๆนะคะทุกคน ไม่ได้เปิดกล้องให้ดูนะคะคิดว่าเปิดแต่ไม่ได้เปิดลืม นี่จ้า ไปค่ะทุกคนเดินไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นผักอีกชนิดหนึ่งที่กินได้นะคะทุกคน เอาทั้งเอาไปต้มนะคะแล้วก็เอาไปทอดนะคะทอด ชุบแป้งทอดนะคะจิ้มน้ำพริกกะปิอร่อยนะคะเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวฟ้าก็จะเก็บเอาไปนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะทุกคน ถ้าจะเอาไปต้มนะคะ ทุกคน ถ้าจะเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกให้เก็บเอาแบบตุ่มๆเนาะ ถ้าจะเอาไปทอดนะคะ เอาบานนิดๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนี่ แบบนี้นะคะ ทุกคนเนี่ย อย่างนี้เขาจะเกาะแป้งดีมากเลยนะคะ ทุกคน ลวกจิ้มน้ำพริกก็แซ่บนะคะเพื่อนๆ ต้ม ทอดจิ้มน้ำพริกก็อร่อยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ ผักอันนี้นะ นี่ ต้นเขาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เนี่ย กินได้นะคะเพื่อนๆเนี่ย อร่อยค่ะ นี่ค่ะทุกคน สวยสวยนะคะ ดอก กำลังกินเลยค่ะ โดนฝนอ่อนๆ ดอกอันนี้นะคะ ที่ต้นอันนี้นะคะ ที่ว่าเห็ดหูหนูชอบออกมากเลยนะคะ เขาจะชอบออกอยู่กับต้นอันนี้นะคะ เขาเรียกต้นฮูลุนเดอร์นะ ฮูลุนเดอร์ นี่ เนี่ย ป้าก็จะเก็บเอาไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยเนาะ ผักเยอะนะคะเพื่อนๆ ถ้าเดินไปเรื่อยๆก็เก็บไปเรื่อยๆนะ เยอะแยะ เอาไปชุบแป้งทอดสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะเพื่อนๆ สักหน่อยหนึ่ง จิ้มน้ำพริกกะปิค่ะ แซ่บหลาย ดอก เนี่ยทุกคนมาดูฝั่งทางนี้นะ ดอกไม้สวยสวยหนู เกิดเองตามธรรมชาตินะคะ สีขาว นู่นค่ะ เขาไม่ได้ปลูกนะคะเพื่อนๆ นี่เขาเกิดเองนะเนี่ย ถึงเวลาเขาก็จะเกิดเนาะเนี่ย ตามสวนตามทุ่งตามท่าไปนี่สวยนะคะ ดอกอันนี้ นี่ค่ะเพื่อนๆ เนี่ย อยากให้มีเกิดบ้างนะในบ้านเราเนาะเนี่ย เต็มไปหมดเลยค่ะนู่น นี่แหละค่ะ ถ้าวันหยุดนะคะ พวก ป๊าดเพื่อนๆ ตำลึงจ้า ตำลึงนี่เดินมาเจอแล้ว ผักตำลึง งามงาม เลือกเก็บเอาแต่ยอดอ่อนๆเลยนะเพื่อนๆจ๋า อยากกินอร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย ตำลึงฝรั่งค่ะ แถวเนี้ยดงตำลึงนะคะเพื่อนๆ หลาย นี่ ไปค่ะ ไปต่อ ยอดอ่อนๆนะคะเพื่อนๆเลือกเก็บเอาได้เลยนี่ นึกถึงบ้านเราเนาะ นี่ งามงามค่ะเพื่อนๆเนี่ย นี่จ้าเพื่อนๆงามขนาดเนาะ ผู้บ่าวเพิ่นก็มาวิ่งนะคะ ทุกคนนู่น ผู้บ่าวเพิ่นมาวิ่งเนาะค่อยก็เก็บผักจ้า <laughs> เนี่ยจ้ะ งามจริงๆค่ะทุกคน นี่ ดอกงามงามงามนี่ ไปค่ะเพื่อนๆไปต่อ โอ้ ดอกนี้พลาด ยอดนี้พลาดไม่ได้นะเพื่อนๆเนี่ยว้าด ดูนะยอดยอดยอดนี่ อวบอันเต่งตึง ไปค่ะทุกคนไปต่อ ทุกคนออนซอนด้วยกันไหมล่ะนี่ งามขนาดเลยนะ ผักตำลึง ฟาด เยอะค่ะเยอะ นู่นน่ะยอด หยุมมาเลยนะคะเพื่อนๆคุณน่ะ เห็นไหมยอดอ่อนๆเต็มไปหมดเลยนะคะทุกคนทุกคนนู่น คุณนะ เนี่ยเยอะเลยนะคะใครอยากได้ผักตำลึงมาเก็บเอาเด้อนี่ แถวตามทุ่งนี่ เยอะแยะ กินไม่หวัดไม่ไหวจ้านี่ คุณนะ หลายขนาดจ้าทุกคน ไป ทุกคนพอแล้วฟ้าจะกลับบ้านแล้วจ้าอู้นี่อีกเกาะหนึ่งนี่ เนี่ยยิ่งเดินยิ่งเจอนะคะ ทุกคนยิ่งเดินยิ่งเยอะเนี่ยนี่ก็อีกเกาะหนึ่งนี่ เยอะแยะเลย นี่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  ผักตำลึง ผักตำลึงจ้า ผักตำลึง เนี่ยเดินไปเรื่อยๆก็เจอไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ย รถไฟก็มา เนี่ยโอ้โหยอดเนี่ย มันโดนฝนนะคะเพื่อนๆเนี่ยฝนมันตกทุกวัน เนี่ย งามงามนี่ คุณนะ งาม งาม เดี๋ยวฟ้าจะลวกนะคะ ทุกคนลวกก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้กินเนาะ จิ้มน้ำแจ่วกะปิอร่อยอร่อยนะคะ เนี่ยแบบเนี้ยเนี่ย ว่าจะหมดว่าจะกลับบ้านกลับบ้านเห็นก็อดเก็บไม่ได้นะคะ ทุกคนค่ะ คุณนะ นี่อีก โอ้ยเนี่ยมันขึ้น โอ้ยทุกคน เยอะจริงๆ นี่แหละ เพีย โอ้ ไม่มีใครมาเก็บเป็นเพื่อนนำข่อยแน่เนาะ เนี่ยขึ้นตามรั้วเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลยค่ะทุกคน เนี่ย นี่แหละ
นี่ก็เป็นผักที่ ฟ้าพาทุกคนไปเก็บมานะคะ วันนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นดอกฮูลุนดันนะคะ เพื่อนๆ อันนี้เอามาลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ ที่เขายังไม่บานเนาะ ส่วนอันนี้เอามาชุบแป้งทอดนะคะนี่ เขาจะได้เกาะแป้งดีๆนะคะ ทุกคน อันนี้ เอาเหมือนทำเทมปุระญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนเนี่ย อันนี้หญ้าตั๊กแตนจ้ะ อุ้ย อันนี้หญ้าตั๊กแตนนะคะเพื่อนๆหญ้าตั๊กแตนก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ นี่ค่ะ ใบของเขาก็จะเหมือนปีกตั๊กแตนเลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ แล้วก็จะมีมือนะคะ มีมืออันนี้มือของเขาเนาะเนี่ย มือที่ใช้เกาะนะคะ นี่เป็นหญ้าตั๊กแตนนะคะเพื่อนๆหญ้าตั๊กแตนกินอร่อยนะก็กินรสชาติเหมือนถั่วนะคะ ถั่วลันเตา อันนี้เป็นอันนั้น ผักตำลึง ผักตำลึงนะคะ ทุกคน ผักตำลึงก็จะคล้ายๆผักตำลึงบ้านเรานะคะ ออกคล้ายๆกันนะคะ แต่กินรสชาติไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคน กินอันนี้ก็จะกิน หวานอร่อยนะคะ นี่ ก็จะมีมือเหมือนกับผักตำลึงบ้านเราคล้ายๆกันนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นผัก3 ชนิดที่กินได้ในประเทศเยอรมันนี่เนาะ <coughs> ขอโทษขออภัยนะคะเพื่อนๆฟ้าไม่สบายนะคะเป็นหวัด คลิปนี้ฟ้าก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปใหม่เนาะบ๊ายบาย